การ์ตูน Lovely Sakura ตอนแม่มดฟ้าใสหัวใจมนตรา EP ที่ 11 ตอนจบ นานมากแล้วที่ท่านไม่ได้เรียกฉันมาส่วนตัวแบบนี้ คงจะมีเรื่องสำคัญสินะคะ ท่านผู้คุม
เธอทำอะไรไว้ซินเทีย
อะไรคะ
ตอนเนี้ยปูหลนถูกสารเวทมนต์คุมตัวเอาไว้ ลูกสาวเราใช้มนต์ดำร้ายแรงกับเพื่อนที่โรงเรียน มันเกี่ยวข้องกับเธอใช่ไหมซินเทีย
น่ะ นี่ปูหลนถูกคุมตัวงั้นเหรอคะ
ตอบฉันมาสิ
เรื่องนั้นท่านผู้คุมก็เห็นนี่คะ ว่าฉันอยู่ในคุก
เธอจะเลือกแบบนี้ก็ได้ซินเทีย มันง่ายมากที่เธอจะบ่ายเบี่ยงเอาตัวรอด แต่ฉันขอเตือนสติเธอว่าลูกไม่ใช่เครื่องมือ สิ่งที่เขาทำมันร้ายแรงมากที่ขนาดสารเวทมนต์อาจจะสั่งประหารเขาได้ เธอยังมีความเป็นแม่อยู่ไหมซินเทีย เธอจะปล่อยให้ลูกเจอเรื่องแบบนั้นจริงๆนะหรอ
ปูหลน นี่ลูก ไม่ไหว จิตความเป็นมนุษย์ของฉันกำลังถูกกลืนหายไป มนต์ดำนี่มันกำลังทำให้จิตใต้สำนึกของฉันหลับไหลลงไปเรื่อยๆ แล้วฉันก็คงจะลืมทุกอย่าง ไม่ได้นะ เป็นแบบนั้นไม่ได้ ฟ้าใส
ฟ้าใสได้ยินพวกเราไหม
เคสัน ดาวเรือง เปล่าประโยชน์ มนต์ดำที่ปูหลนใช้ มันไม่ใช่มนต์ดำธรรมดา
แล้วเราควรทำยังไงดีองค์ชาย
นั่นสิเพคะ นี่ขนาดพวกเรามาหากันตั้งแต่เช้าตรู่ก็ยังไม่มีวี่แวว ไม่ผิดแน่ มนต์ดำเนี่ยเป็นมนต์ดำชนิดเดียวกับของจอมเวทดำเอลเลียสที่เราเคยอ่านเจอในหนังสือประวัติศาสตร์เวทมนต์
นี่หรือว่าอย่านะองค์ชายรัน มนนั่น นักเรียน แล้วก็อาจารย์ในโรงเรียนร่วมกันสู้หลายคน ตอนนั้นถึงได้ชนะมาได้ แต่นี่องค์ชายคนเดียว
เคสัน ถ้าผู้หญิงที่นายรักตกอยู่ในอันตราย นายก็ต้องทำแบบเรา องค์ชาย กลับไปส่งข่าวให้ที่โรงเรียนเถอะ มีแต่เราเท่านั้นที่จิตสื่อถึงฟ้าใสได้ เราเชื่อมั่นในความรักของเรา
นี่สินะ น้ำเชี่ยวเอาเรือไปขวางไว้ก็คงไม่อยู่
นี่มือรุ่นพี่เคสันมีแผลนี่คะ
อ๋อ ไม่รู้ตัวเลย คงโดนกิ่งไม้เข้าน่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ขอบใจนะดาวเรือง อันที่จริงคาถาแค่เนี้ย ฉันใช้เองได้สบายอยู่แล้ว แต่มีคนทำให้แบบเนี้ยก็รู้สึกดีไปอีกแบบ
ต้องใช่แน่ที่นี่แหละกลิ่นไอพลังชัดเจนมาก เข้าวันที่2แล้วต้องรีบหาฟ้าใสให้เจอ หิวหิวเหลือเกิน ฟ้าใสฟ้าใสจริงๆด้วยในที่สุดก็เจอ ฟ้าใสหรือว่าเป็นเพราะมนต์ดำตั้งสติฟ้าใสอย่าให้มันครอบงำเธอ ต้องดื่มเลือดดื่มเลือดให้ได้มากที่สุด ไม่ได้การแล้วถึงแม้จะเหลือแค่ 1% ก็ต้องสื่อสารกับจิตของฟ้าใสให้ได้ ขอโทษนะฟ้าใส ฟ้าใสอดทนหน่อยนะไม่เป็นไรนะเราอยู่นี่ จังหวะนี้ล่ะต้องสื่อสารกับจิตของฟ้าใสที่เหลืออยู่ให้ได้ ฟ้าใสขอโทษที่เรามาช้าตื่นเถอะนะกลับโรงเรียนกันเถอะฟ้าใสฉันเหรอฟ้าใสแล้วนั่นใครมารบกวนเวลาหลับของฉัน เราองค์ชายรันไงฟ้าใส ฉันไม่รู้จักเลยทั้งชื่อฟ้าใสทั้งองค์ชายรัน ฟ้าใสได้โปรดกลับมาเถอะเราไม่เอาแบบนี้แต่ถึงฉันจะรู้จักก็กลับไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นล่ะฉันจะหลับไหลอยู่ที่นี่ แล้วเราล่ะแล้วเราล่ะฟ้าใสแล้วความรักของพวกเราล่ะ ความรักใช่เรารักเธอฟ้าใสได้ยินไหมเรารักเธอ จำได้แล้วนี่มนต์ดำคลายแล้วสินะ องค์ชายรันองค์ชายรัน องค์ชายรันคะตื่นสิทำไมชีพจรกับหัวใจไม่เต้นล่ะ เมื่อครูองค์ชายรันบอกรักฉันบอกให้ฉันกลับมาไม่ใช่เหรอคะแล้วทิ้งฉันไว้คนเดียวแบบนี้ ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะองค์ชายรันต้องกลับมาได้ยินไหมคะห้ามตายห้ามตายเด็ดขาด ยังนิ่งอีกจะไปทั้งที่ยังไม่เคยได้ยินคำนี้จากปากฉันเหรอคะ ฉันรักองค์ชายรันฉันรักองค์ชายรันนะคะ หัวใจกลับมาเต้นแล้วองค์ชายรันกลับมาแล้ว ชนะแล้วสินะความรักของพวกเราชนะมนต์ดำพวกนั้นแล้วรู้ไหมเรากลัวที่จะเสียเธอไปเรานึกว่าเราจะไม่ได้กอดเธออีกแล้วฟ้าใสฉันอยู่นี่แล้วค่ะองค์ชายรันกลับกันเถอะนะว่าที่พระคู่มั่นของเราค่ะ แม่มดปูหลนอยู่ต่อหน้าศาลแล้วได้โปรดช่วยพูดความจริงออกมาด้วยค่ะ คุณรู้ตัวใช่ไหมคะว่านั่นคือเจตนาค่ะ
ฉันทราบค่ะ
เนื่องจากตัวคุณยังเป็นเยาวชนศาลต้องการทราบค่ะว่าคุณไปเอามนต์ดำร้ายแรงแบบนั้นมาจากไหน
ฉันฝึกฝนมันขึ้นมาเอง ฉันสร้างมันขึ้นมาเองค่ะ
ไม่มีทางคุณโกหกมนต์ดำนั่นเคยมีพ่อมดชั่วร้ายที่ชื่อเอลเลียตเคยครอบครองมันมาก่อน ถ้าคุณไม่บอกศาลตามตรงว่าคุณนำมันมาจากไหนคุณจะมีโทษหนักถึงขั้นประหารได้ถึงแม้จะเป็นเยาวชนนะคะ
ประหารงั้นเหรอคะ
ขออนุญาตครับศาลเวทมนต์มีพยานบุคคลที่ควรต้องสอบปากคำ
ฉันนี่แหละค่ะเป็นเจ้าของมนต์ดำนั่น
เสียงนี่ผู้หญิงคนนั้นเหรอ
หมายความว่าตลอดเวลาที่คุณอยู่ในคุกคุณพยายามสื่อสารกับลูกสาวด้วยการใช้มนต์ดำพวกนี้ใช่ค่ะจากที่ฉันเคยสวามิภักดิ์ต่อท่านเอลเลียตฉันเลยได้มนต์ดำพวกนี้มาฉันพยายามควบคุมจิตใจลูกสาวให้แก้แค้นคนคนหนึ่งให้ฉันและที่ถ่ายทอดพลังนี้ให้ได้ก็เพราะเป็นสายเลือดเดียวกันหมายความว่าลูกสาวคุณโดนควบคุมเหรอคะค่ะฉันเป็นคนทำเรื่องนี้เพียงคนเดียวปูหลนถูกใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้น
ซินเทีย
ทำไมคุณพูดแบบนี้
ศาลรับทราบแล้วค่ะแต่ถึงอย่างนั้นลูกสาวคุณก็ต้องได้รับโทษนะคะเธอจะถูกยึดเวทมนต์ตลอดชีวิตและความทรงจำบางส่วนด้วยส่วนคุณซินเทียครั้งนี้คุณต้องโทษประหารค่ะฉันทราบค่ะและขอน้อมรับมัน
คุณทำไม
ปูหลนไม่ต้องถามอะไรแล้วนะอย่างน้อยฉันก็ถือว่าฉันได้ทำหน้าที่แม่ คนอย่างฉันคงไม่เหมาะสมเป็นแม่ใครทั้งนั้นแต่ขออนุญาตนะ รู้ไหมลูกทำไมหนูถึงชื่อปูหลน
ทำไมคะ
ตอนที่แม่ท้องหนูแม่แพ้หนักมากมีแค่เพียงปูหลนเท่านั้นที่กินแล้วดีขึ้น
ขออภัยนะครับ ได้เวลาแล้ว
ปูหลนมีชีวิตต่อไปนะรักษาเนื้อรักษาตัวเราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วลาก่อนนะลูก
คุณขี้โกงอ่ะ คุณมาทำดีตอนนี้ แล้วคุณก็จะไปอ่ะ <laughs> แม่
ปูหลนขอบใจนะแค่คำนี้คำเดียวแม่ก็ตายตาหลับแล้ว
ปูหลนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูก
ว่าแล้วว่าองค์ชายรันต้องพายาย เฮ้ย ไม่ใช่สิพระคู่มั่นฟ้าใสกลับมาได้
เราได้สวมแหวนของราชวงศ์ให้กับฟ้าใสแล้วดังนั้นต่อไปนี้ฟ้าใสจึงอยู่ในฐานะพระคู่มั่นของเราไม่ใช่เพียงว่าที่เท่านั้นยินดีด้วยจริงๆนะเพคะนับถือในความรักของทั้งสองเลยขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ร่วมยินดีกับเรา
คุณป้าครับ ดูๆไปก็ชักเริ่มอิจฉานะครับเนี่ย
แหมเคสันหลานมองดูรอบๆตัวให้ดีสิจะได้รู้ว่าตัวเองไม่ต้องอิจฉาใครเลย ฟ้าใสหลังจากที่เธอเรียนจบจากที่นี่เราขออภิเษกเลยนะ <laughs> อีกตั้ง 4-5 ปีนะคะรอได้เหรอได้เสมอแหละถ้าเป็นเธอ เอาล่ะเวลาช่างไวมากค่ะเดินทางมาถึงตอนจบแล้วเหลือติดค้างตอนพิเศษนะ และสำหรับเรื่องนี้สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist ของช่องที่แปะไว้ให้นี้นะคะ FC ใหม่ถ้าชอบอย่าลืม support ด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย